ดูรอยครับ
เง่ได้พี่น้องเง่ได้สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ ลูกพี่พรานแปดนะฮะ เฮ้ย
เฮ้ยนี่มันมันขุดอีกรูหนึ่งอีก
อ้าว
มันขุดอีกรูหนึ่ง
เฮ้ยได้ได้ได้กี่ตัวกี่ตัวเดียวเดียว นี่ครับผมทีมงานลูกพี่พรานแปดครับได้เง่เง่เง่ได้พี่น้องเง่ได้ ไม่มีครับหมายสองไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าอ่ะ
เป็นไงครับขุดลูกใหม่จิ ขุดลูกใหม่
มากเลยว่ะ
หุ้ยไหนของพี่อยู่ไหน
เฮ้ย มันมีรอยว่ะ
โอ้ หมายนี้เป็นยังไงครับ
ดูครับดูรอยดูรอยครับ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งไปไหนฮะมันรูมันอยู่ไหนล่ะ ไม่มีทางเข้าไม่มีตัวเข้า หรือว่าพี่ไอเอียงเกิน มิด เบิร์ดแล้วเด้อพี่น้อง นี่ไงซ้ายมือ ดูต้องขุดอีกรูหนึ่ง ยังไง โอ้ขุดรูใหม่ มันขุดรูมันอบท้ายครับ หมายที่เก้า แมว
เฮ้ย
ตาย
ถูก
เยอะเด็ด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 
โอ้รูอย่างใหญ่นะผม